ตอนฝากตัวเป็นศิษย์ของหลวงพ่อกวยชุตินทโลนะครับ ครั้งแรกที่บ้านทำอย่างไรนะครับ ก็ผมก็จะมีอุปกรณ์เป็นอย่างนี้นะครับอ่าเป็นดอกไม้เป็น ดอกบัวมานะครับ แล้วก็มีกระถางธูปมี เทียนนะครับ แล้วก็ผมมีเครื่องไหว้หลวงพ่อตอนเช้ามาด้วยนะ เพราะว่าผมถือฤกษ์วันจันทร์นะครับ อย่างที่ผมบอกว่าเป็นฤกษ์วันเสน่ห์นะ เวลาทำมาค้าขายพูดจานะครับ ก็เลยเลือกใช้วันจันทร์นะ แล้วก็นำภาพถ่ายของหลวงพ่อนะครับแล้วก็รูป สมเด็จที่มีหลวงพ่ออยู่นะครับนำมาวางนะ ผมจะได้ทำการกราบสักการะต่อหน้ารูปของหลวงพ่อนะครับ แล้วก็วัตถุมงคลของหลวงพ่อ วันนี้เดี๋ยว ถ้าเป็นตัวบทของคาถาถ้าไม่ได้ยินยังไง เดี๋ยวผมขึ้น เป็นตัวหนังสือเป็นซับให้อีกทีหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราเริ่มกันเลยดีกว่าครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิอิติสุขโตชุตินทโลนะโมพุทธายะนะสิวังภุมมามะอะอุ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิอิติสุขโตชุตินทโลนะโมพุทธายะนะสิวังภุมมามะอะอุ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิอิติสุขโตชุตินทโลนะโมพุทธายะนะสิวังภุมมามะอะอุ ข้าพเจ้า นายวรจิตไซโพผู้ ขอยกให้หลวงพ่อกวยชุตินทโลเป็นครูอาจารย์ของข้าพเจ้า และครอบครัว ขอให้องค์หลวงพ่อกวยโปรดช่วยดูแลข้าพเจ้าและครอบครัวทั้งทางโลกและทางธรรม ข้าพเจ้าขอฝากดวงและฝากชีวิตไว้ให้หลวงพ่อกวยขอองค์หลวงพ่อกวยโปรดเมตตาปกปักคุ้มครองดูแลอบรมสั่งสอนชี้นำทาง และประคับประคองชีวิตของข้าพเจ้าและครอบครัวให้อยู่ในครรลองแห่งธรรมนับแต่บัดนี้เป็นต้นไปเถิด ครับผมและนี่ก็จบไปแล้วนะครับกับที่ผมบอกนะว่าจะพาท่านผู้ชมทุกท่านนะครับมาทำการกราบ ฝากตัวเป็นศิษย์กับหลวงพ่อกวยชุตินทโรนะครับที่บ้านนะถ้าเรายังไม่ได้เดินทางไปนะครับมีวัตถุมงคลของหลวงพ่อก็นำมาวางแบบนี้นะเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมขึ้นเป็นซับให้อีกทีนึงนะครับในคำในคำกล่าวขอเป็นลูกศิษย์นะครับแล้วผมก็มีเนี่ยเป็นเครื่องสักการะนะครับที่นำมาถวายหลวงพ่อนะ อันนี้เป็นเด็ดนะอันนี้เป็นเด็ดนะถ้าท่านผู้ชมท่านไหนนะครับอ่าพอจะทราบนะใต้ฝาลิโพนะครับจะมีตัวเลขอยู่นะประมาณนี้นะครับแอบไว้ก่อน โอเคครับวันนี้คลิปนี้จบไปเท่านี้นะครับที่ผมรับปากไว้นะเลือกที่ทำวันจันทร์นะครับนี่เป็นวันจันทร์อย่างที่ผมเคยพูดไว้นะครับแล้วเดี๋ยวผมถ่ายตรงนี้ให้ดูนะว่าตรงประรำพิธีของผมมีอะไรบ้างนะครับ และนี่คือทั้งหมดของวันนี้นะครับ นี่คือพิธีฝากตัวเป็นศิษย์ของหลวงพ่อที่บ้านนะครับ ถ้ายังไม่ได้เดินทางไปที่วัดโกสิตารามนะครับ แล้วก็ช่วงท้ายคลิปผมจะมี บทพระคาถานะครับ ที่ท่านผู้ชมทางบ้านนะครับ ที่ส่งข้อความมาถามผมเยอะนะครับ เกี่ยวกับเรื่องคาถาพระคาถาขุนแผนของหลวงพ่อกวยชุตินทโลนะครับ ผมจะขึ้นเป็นซับให้นะครับ เป็นตัวหนังสือให้ให้ทุกท่านไปจดและไปจำนะครับ แล้วนำไปใช้ในชีวิตของท่านนะครับ ตรงนี้คือรูปถ่ายนะครับ ที่ผมได้นำมาใช้ในวันนี้นะครับ แล้วก็นี่เป็นพระคาถาขุนแผนของหลวงพ่อกวยชุตินทโลนะครับ เนื้อหาจะเป็นเช่นไรนะครับ เดี๋ยวผมขึ้นไว้ให้ และนี่คือรูปพิธีจตุรพิธพรชัยปี หกสิบสาม ณ วัดรัตนชัยนะครับ ที่ท่านผู้ชมท่านไหนนะครับ มีความสนใจอยากจะได้มีไว้บูชานะครับ ผมยังมีให้ท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ ที่มีความสนใจนะครับ ติดต่อผ่านผมได้เดี๋ยวผมขึ้น ไอ ดี ไลน์ ให้นะครับ ส่วนนี้นะครับเป็นพระคาถาขุนแผนนะครับ เป็นพระคาถาเมตตามหานิยมของหลวงพ่อกวยชุตินทโลอีกชุดหนึ่งนะครับ ให้ท่านผู้ชมได้นำไปจดนะครับ และนำไปใช้ในชีวิตประจำวันนะครับ เอาไว้ท่องเวลาจะไปเจรจาหรือว่าไปทำมาค้าขายนะครับ ใช้พระคาถาบทนี้ได้เลยนะครับ เห็นผลกันมาเยอะนะครับ แล้วก็ท่านที่ชอบในตัวเลขนะครับ ผมได้เปิดแย้มฝาลิโพให้ทุกท่านเห็นแล้วนะครับ ว่าวันนี้ได้มีการทำพิธีกรรมพิธีการเป็นอย่างไรเช่นไรนะครับ ส่วนอันนี้เป็นรูปถ่ายนะครับ ที่ผมยังมีจำหน่ายให้ท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ อ่าจะเป็นรูปที่มีหนึ่งโค้ดนะครับจำนวนการสร้าง เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ แล้วก็จะมีรูปที่เป็นสองโค้ดแจกเฉพาะกรรมการ สามพัน บาทนะครับ ยังมีอยู่ที่ผมนะครับ ปูพระเครื่อง ไอ ดี ไลน์ ผมขึ้นไว้ให้ตรงนี้นะครับ ย้ำอีกครั้งนะครับ วันเวลาผ่านมาจนถึงวันนี้นะครับ จำนวนการสร้างที่สร้างมานั้นเริ่มจะไม่พอกับจำนวนของท่านผู้ชมนะครับ ที่รับรู้เรื่องราวของหลวงพ่อ และอยากมีวัตถุมงคลของหลวงพ่อได้ไว้ใช้แล้วนะครับ ไอ ดี ไลน์ อีกครั้งหนึ่งครับ ปูพระเครื่องนะครับ ติดต่อมาได้ตลอดนะครับ ผมยินดีไปจัดหามาให้ท่านผู้ชมทุกท่านครับ แล้วเดี๋ยวกลับมาพบกันใหม่พรุ่งนี้ครับ วันนี้กราบสวัสดีครับ